ผลวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ สอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งสามคู่เช่นเคย บอลเต็งคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ จะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านทีมแมนซิตี้พบฟูแล่มในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับ ผลงานที่ผ่านมาทำได้ดีเลย ชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ นัดล่าสุดก็ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับ สถิติการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีนะฮะ เยี่ยมแบบไม่มีที่ติจริงๆฮะ ก็ สิบ นัดนี่ยังไม่แพ้ใครฮะ แล้วก็ไม่มีเสมอด้วยนะทุกคนการเล่นในบ้านของเขานะครับ นัดล่าสุดก็ชนะนิวคาสเซิลด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์เนาะ แล้วก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะฮะ อยู่ที่ สี่ศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ นะฮะ สกอร์ต่ำอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ และ หนึ่งศูนย์ นะครับ ทางด้านทีมเยือนอย่างฟูลแลมนะครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควร ชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับการไปเยือนของฟูลแลมนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีพอสมควรเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ชนะไป สอง แพ้ สอง และเสมออีกหนึ่งนะครับ และเป็นสกอร์ต่ำซะส่วนใหญ่ฮะ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์ นะครับ สกอร์สูง สอง นัดนะฮะ คือ สองสอง และ สองหนึ่ง นะครับ สถิติ ห้า นัดที่เคยพบกันของทั้ง สอง ทีมนะครับ ก็จะเป็นด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่ชนะไปได้ ห้า นัดติดเลยนะทุกคนก็ไม่ใช่แค่ ห้า นัดติดดิ เป็น สิบ นัดนะฮะ ยังไม่เคยพ่ายแพ้กับฟูลแลมนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ต้องบอกว่านัดล่าสุดก็ชนะฟูลแลมไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่งด้วยนะครับ ก็ไปขยี้ถึงรังเลยนะทุกคน วันนี้ผมก็แน่นอนฮะชอบไปทางเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ ผมคิดว่าแมนซิตี้มีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับ วันนี้เปิดให้แมนซิตี้ต่อ สอง ลูกถึง สอง ลูกครึ่งฮะ วันนี้คิดว่าแมนซิตี้นะครับยิงด้วยสกอร์ที่คาดได้ สกอร์ที่คาดนะครับแมนซิตี้ยิงให้ไม่ต่ำกว่า สาม เม็ดแน่นอน คู่ที่สองของเราในวันนี้นะครับที่อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นด้านทีมเชลซีพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับผลงานที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะวิมเบิลดันด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ที่บ้านตัวเองด้วยนะสถิติ ห้า นัดของการเล่นในบ้านของตัวเองครับสำหรับเชลซีต้องบอกว่าทำได้ดีเลย ยังไม่พลาดแพ้ใครครับสำหรับ ห้า นัดที่ผ่านมานะก็ชนะไป สอง เสมอ สาม นะครับแล้วก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่อยู่ที่ สองหนึ่ง สามศูนย์ และ สองสอง ฮะสกอร์ต่ำที่ หนึ่งหนึ่ง และ หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดล่าสุดชนะวิมเบิลดันไปนะส่วนด้านทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะฮะชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับเบิร์นลีย์ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ นะทุกคนการไปเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ทำได้ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สามต่อสอง นะแล้วก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะอยู่ที่ สามสอง สองหนึ่ง และ สองหนึ่ง นะครับแล้วสกอร์ต่ำอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะครับสถิติ ห้า นัดที่เคยพบกันของทั้งสองทีมนะก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านเชลซีนะครับที่ทำได้ดีนะชนะไป สาม นัดติดฮะและเสมอกัน สอง นัดนะครับนัดล่าสุดก็จะเสมอกันที่บ้านเชลซีด้วยสกอร์ สองต่อสอง นะครับวันนี้ผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะผมคิดว่าเชลซีมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดมาให้เชลซีต่อหนึ่งลูกถึงหนึ่งลูกครึ่งเลยฮะวันนี้คิดว่าเชลซีนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับเชลซีชนะ สามหนึ่ง แน่นอนคู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านทีมไบรตันพบนิวคาสเซิลครับในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควรชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าไบรตันได้เล่นในบ้านตัวเองสถิติห้านัดก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีเลยชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดพ่ายแพ้กับเวสต์แฮมเนาะด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งฮะแล้วก็ห้านัดนี้จะเป็นสกอร์สูงก็ส่วนใหญ่ฮะอยู่ที่ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามหนึ่งฮะและสกอร์ต่ำอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง และ หนึ่งหนึ่ง นะครับด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับการไปเยือนของนิวคาสเซิลนะฮะห้านัดหลังสุดฮะก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยนะฮะสำหรับการเป็นทีมเยือนนะทุกคนก็ห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์เนาะแล้วก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่ฮะอยู่ที่ สองหนึ่ง สามสอง และ สองสองฮะสกอร์ต่ำที่ หนึ่งศูนย์ และ หนึ่งหนึ่ง ครับสถิติห้านัดที่เคยพบกันของทั้งสองทีมนะก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่ชนะไปได้สามนัดนะฮะและเสมอกันสองนัดนะทุกคนนัดล่าสุดก็ชนะไบรตันคาบ้านด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะผมคิดว่านิวคาสเซิลมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรโดยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะวันนี้ผมเปิดให้เสมอนิวคาสเซิลครับวันนี้ผมคิดว่านิวคาสเซิลนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่คาดไปได้สกอร์ที่คาดนะครับนิวคาสเซิลชนะ สองศูนย์ แน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จิกโก๋บอลนะครับวันนี้จิกโก๋บอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ